ได้เลยโอเคสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวนะ แต่ตอนนี้เราก็จะมาเลือกชุดไทยกันนะ เดี๋ยวเรามาเลือกชุดไทยกัน เพราะว่าตอนนี้เราแต่งตัวค่อนข้างโป๊แล้วเราใส่ชุดไทยแล้วไปเดินวัดอรุณกัน เอาชุดไหนดีชุดนี้ก็สวย ชุดนี้สีชมพูสีสวยสวยก็ชอบเดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวขอโทษค่ะ อันนี้นี่ สวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาดูตรงนี้กัน ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะนะ แต่ชุดนั้นก็สวยนะ แต่แต่แต่ก็ชอบชุดนี้ ชุดนี้สวย สีชมพู โอเค ตอนนี้เราก็เลือกชุดได้แล้วนะ ตอนนี้เราเลือกชุดนี้เป็นไง สวยไหม ครั้งแรกของการใส่ชุดไทย สวย นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ว่ามัน ดูสิตรงนี้เราเห็นเรามาจากมุมนี้เราก็จะเห็นเจดีย์เหมือนกัน สวยมากเลยตั้งใจมา สวย อุ้ย แบบนักท่องเที่ยว อันนี้นะน่าจะเป็นทัวร์จีนนะ เยอะมาก คนเยอะมากเลย ขนาดวันธรรมดานะเนี่ยคนยังเยอะเลยอ่ะ น่าจะเป็นทัวร์จีนนะ อ่ะโอเค เรามาทางนี้กันก็ได้ What's this? แต่เสียดายรองเท้ามันไม่เข้ากับซูทอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ อันนี้เข้าทางไหนเนี่ย เราก็เดินไปทางนี้ใช่ไหม อ๋อ เดินไปทางนี้เหรอ อ๋อ โอเค นักท่องเที่ยวเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะ ว่ามันมีอะไร โอ้ดูสิมุดูจากมุมนี้แบบสวยมาก เฮ้ย อันนี้มีต้นมะขามด้วยนะ นักท่องเที่ยวก็คือแบบเยอะ เยอะจริง ขนาดเป็นวันธรรมดานะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนคง เยอะมากเลยเนาะ อันนี้น่าจะอันนี้เป็นประตูทางเข้านะ มันมีกี่ชั้นเนี่ย เยอะมาก โอ้โห สวยมาก เฮ้ยสวย สวย เราขึ้นไปดูข้างบนกันไหมว่ามันมีอะไร เราค่อยลงมาไหว้พระกัน โอ้โห สวย นักท่องเที่ยวก็คือแน่นมาก เราขึ้นไปทางไหนดี ทางนู้นกันไหม ไปเดี๋ยวเราตามขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนสุด คนแต่งชุดไทยเยอะมากเลย เดี๋ยว โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ย เราจะเดินไหวไหมเนี่ย เหนื่อยเอ้ย อันนี้ก็เหนื่อย อ๋อ อ๋อ เขาก็จะทำลวดลายเป็นอย่างนี้หรออุ้ยแต่ละลายมันไม่เหมือนกันนะ มีอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ จานถ้วยเหรอเข้ามาทำ ทุกคนดูมุมนี้สิ มันเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วก็เห็นเจดีย์ด้วย แต่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นบนสุดเลย จะได้เห็นมุมสวยๆ ไป อุ้ยมุมนี้ก็เห็นจะเห็นเรือ อุ้ยอันนั้นคือวัดอะไรอ่ะ อันนั้นคือสะพานพระรามแปดใช่ไหม นักท่องเที่ยวก็คือเยอะ
我觉得这很容易，很容易滚下去。
เฮ้ย อันนี้มันขึ้นได้ใช่ไหมไอ้เขาห้ามขึ้นเหรอ เขาจะให้ขึ้นได้แค่นี้เหรอ โอ้ยเสียดายอ่ะ น่าจะขึ้นข้างบนได้ มาดูทางนี้กัน
哇，没都，没都。
อ๋อ เขาให้ขึ้นแค่นี้เหรอ โอ้ยเราเดินเดินลงไปดูทางนู้นไหม หรือว่าไปเดินทางนี้ดีกว่า ไปเดินทางนี้ดีกว่า เสียดายเนาะ ทำไมเขาไม่ให้เราขึ้นเหรอหรือว่าเขากลัวเราตกเหรอ อ๋อโหสวย ทาง อ๋อนี่ไง อันนี้ก็มีทางดูที่ว่าเขาจะให้ขึ้นไหม
暗不暗也就是光线了，因为它这个地方的明亮对比，就是周边环境现在很暗，
อ๋อเขาไม่ให้เข้าเหรอโอเคงั้นเราลงไปเดิน
但是它这个建筑物的颜色比周边的环境还要白。
ข้างล่างกันไหม บันไดก็คือชันมากเลยจ้า อุ้ยอันนี้เป็นดอกไม้นะ โอ้ สวย แต่อากาศแอบร้อนนิดนึงนะ เอ้ยพี่เขาถ่ายรูปอยู่ <laughs> โอเค อันนี้คือเราลงมาจากข้างบนแล้วกัน แล้วนะทุกคนคือวิวคือแบบสวยมาก คืออยากแนะนำให้ทุกคนมาเลยแบบมันคือมองลงมาจากข้างล่างใช่ไหมมันก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ดูรอบๆก็จะมีวัด สวยแนะนำให้ทุกคนมาเลยตรงนี้คือวัดอรุณเราเดินทาง อันนี้เดินเดินทางมาจากท่าเรือนะ อันนี้เราเราลงตรง บี ที เอส อะไรนะ
สะพานตากสิน
ใช่สะพานตากสินแล้วเราก็มามาต่อเรือแล้วก็มานี่ใช่สวยมากเลย โอเค ทุกคนวันนี้ก็จบคลิปกันเท่านี้นะ ฝากติดตามช่อง แตงอ่อนสาวลาวด้วยนะ สบายดี บ๊ายบาย